ค่ำคืนนั้นท้องฟ้าของกรุงฮานอยถูกปกคลุมไปด้วยความหนาวเย็นสายฝน ที่เทกหน่ำลงมาอย่างหนักตั้งแต่ช่วงบ่ายทำให้ถนนหนทางจมอยู่ในม่านน้ำแสงไฟสีเหลืองซีดจากเสาไฟข้างทางสะท้อนกับพื้นถนนที่เปียกชุ่มหมายสาววัย 25 ปีกำลังเร่งฝีเท้าเดินไปตามถนนสายเล็กๆที่ทอดนำไปสู่บ้านของเธอเธอเพิ่งเลิกงานหลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันที่บริษัทร่างกายอ่อนล้าในหัวมีเพียงความคิดถึงมื้อเย็นง่ายๆและการได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มอิ่มรองเท้าผ้าใบคู่เก่งของเธอเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบน้ำฝนแต่หมายไม่ได้ใส่ใจทุกสิ่งรอบกายในยามนี้เหลือเพียงความเงียบสงัดแทรกด้วยเสียงฝนตกกระทบพื้นนอและเสียงรถมอเตอร์ไซค์ 2-3 คันที่ขับผ่านไปทิ้งไว้เพียงเสียงน้ำที่กระเซ็นเป็นวงกว้างขณะที่หมายกำลังเดินผ่านสะพานเก่าใกล้บ้านสายตาของเธอก็พลันหยุดชะงักลงใต้สะพานในมุมที่มืดที่สุดแสงไฟสลัวๆส่องให้เห็นร่างเล็กๆร่างหนึ่งที่กำลังขดตัวอยู่ไหล่ผอมบางสั่นเท้าเล็กน้อยราวกับกำลังต่อสู้กับความหนาวเหน็บมาหยุดเดินลังเลเธอไม่ได้ใส่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเธอมากนัก แต่ภาพของหญิงชราคนนั้น ทำให้หัวใจของเธอรู้สึกแปลกประหลาดอย่างบอกไม่ถูกหมายเดินเข้าไปใกล้หญิงชรานั่งอยู่ที่นั่นก้มหน้าเล็กน้อยสองมือโอบกอดตัวเองไว้แน่นภายใต้เสื้อคลุมตัวบางที่เก่าขาดผมของเธอขาวโพลนใบหน้าซูบผอมมีริ้วรอยเหี่ยวย่นตามกาลเวลา ข้างกายเธอมีถุงผ้าเก่าๆใบหนึ่งราวกับว่ามันบรรจุทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่เธอเหลืออยู่บนโลกใบนี้ไม่ลังเลเล็กน้อยไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรเธอชะเง้อมองไปรอบๆแต่ถนนสายนี้เงียบเหงาไม่มีใครอื่นนอกจากพวกเธอในที่สุดเธอก็เอ่ยปากขึ้นเสียงของเธอเบาแต่เต็มไปด้วยความห่วงใย คุณยายคะคุณยายนั่งอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะคุณยายไม่มีที่ไปหรือคะ หญิงชราเงยหน้าขึ้นดวงตาที่ขุ่นมัวมองมาอย่างหมาย แววตาเต็มไปด้วยความระแวดระวังปนกับความเศร้าสร้อยต้องใช้เวลาสักพักกว่าที่เธอจะตอบเสียงของเธอแหบแห้งและแผ่วเบายายไม่มีบ้านหรอกเจ้าสะพานนี่เป็นที่ซุกหัวนอนของยายมาหลายวันแล้วคำตอบนั้น ทำให้มายรู้สึกจุกอยู่ในอกเธอหยุดยืนอยู่ครู่หนึ่งไม่รู้จะพูดอะไรต่อดีคำถามมากมายหมุนวนอยู่ในหัวของเธอทำไมคุณยายถึงมาอยู่ที่นี่ แล้วลูกหลานของคุณยายไปไหนหมดแต่แทนที่จะถามเธอค่อยๆย่อตัวลง นั่งลงในระดับเดียวกับหญิงชราเสียงของเธอกลับอ่อนโยนลงกว่าเดิมคุณยายทานอะไรหรือยังคะอากาศเย็นแบบนี้คุณยายนั่งอยู่ที่นี่ไม่ดีแน่ค่ะหญิงชราส่ายหน้าช้าๆริมฝีปากเม้มแน่นยายชินแล้วยายไม่รบกวนใครหรอกคำพูดนั้นยิ่งทำให้มายรู้สึกเจ็บปวดเมื่อเห็นหญิงชรานั่งอายุที่นั่นสั่นเทาอยู่ในสายฝนโปรยปลายไม้ไม่อาจเมินเฉยได้เธอรู้ว่าเธอไม่อาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณยายได้ แต่เธอก็ไม่อาจปล่อยให้คุณยายทนอยู่ในสภาพนี้ต่อไปอย่างไรก็ตามการตัดสินใจพาคุณยายกลับบ้านไม่ใช่เรื่องง่าย เธออาศัยอยู่คนเดียวในบ้านหลังเล็กเงินทองก็ไม่ได้มีมากมายแต่ความเห็นอกเห็นใจก็มีชัยเหนือสิ่งอื่นใด คุณยายคะคุณยายอยากไปอยู่บ้านหนูชั่วคราวไหมคะอยู่ข้างนอกนี่มันหนาวมากเดี๋ยวคุณยายจะไม่สบายนะคะคุณยายมองไมแววตาฉายแววประหลาดใจและเคลือบแคลงหนูไม่กลัวเหรอ คนแปลกหน้าอย่างยายไม่รู้ว่าเป็นคนดีหรือคนร้ายไม่หัวเราะ เสียงหัวเราะเบาๆราวกับจะช่วยปัดเป่าบรรยากาศที่หนักอึ้งหนูไม่คิดว่าคุณยายจะทำอะไรไม่ดีกับหนูหรอกค่ะหนูแค่อยากช่วยคุณยายไปเถอะค่ะคุณยายไปกับหนูนะคะคุณยายเงียบไปราวกับกำลังต่อสู้กับตัวเอง แต่ในที่สุดเธอก็พยักหน้าช้าๆดวงตาฉายแววอุ่นขึ้นเล็กน้อยหมายลุกขึ้นยืนยื่นมือออกไปเพื่อพยุงคุณยาย ความรู้สึกของมือที่ผอมบางและเย็นเฉียบเฉียบของคุณยายทำให้หมายยิ่งแน่วแน่เธอหยิบร่มคันเล็ก ในกระเป๋าออกมากางออกเพื่อกันฝนให้ทั้งสองคนแล้วค่อยๆประคองคุณยายออกจากใต้สะพานมุ่งหน้าไปยังบ้านของเธอระหว่างทางสายฝนยังคงโปรยปรายอย่างสม่ำเสมอแต่ความรู้สึกเหน็บหนาวกลับจางหายไปคุณยายเดินอย่างช้าๆแต่ละก้าวย่างหนักอึ้งบนเรียวขาที่อ่อนล้าแต่สองมือของเธอกลับจับมือของไมค์ไว้แน่น ราวกับยึดมั่นในความหวังที่หญิงสาวหยิบยื่นให้ไมค์ไม่ได้พูดอะไรอีกเพียงประคองคุณยายเดินไปตามถนนสายเล็กๆผ่านแสงไฟที่สะท้อนกับผืนน้ำเป็นประกายระยิบระยับเมื่อถึงบ้านไมค์ก็รีบเปิดประตูและประคองคุณยายเข้าไปข้างในบ้านของเธอแม้จะเล็กแต่ก็สะอาดและอบอุ่นไมค์รีบไปหยิบผ้าขนหนูแห้งมาส่งให้คุณยายแล้วเดินเข้าไปในครัวเพื่ออุ่นโจ๊กที่เหลือจากเมื่อวานคุณยายนั่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะไปเอาเสื้อผ้าสะอาดมาให้เปลี่ยนแล้วคุณยายก็ทานอะไรหน่อย จะได้อุ่นท้องคุณยายนั่งลงบนเก้าอี้สายตามองไปรอบๆบ้านที่เรียบง่ายแต่แสนอบอุ่นของไมค์บางทีอาจจะนานมากแล้วที่เธอได้สัมผัสกับความสงบ และความปลอดภัยเช่นนี้ เมื่อไมค์กลับมาพร้อมกับโจ๊กร้อนๆหนึ่งชามคุณยายก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่หนูใจดีเหลือเกินขอบคุณนะหนูไมค์เธอพูด เสียงเครือสั่นไมค์ยิ้มค่อยๆวางชามโจ๊กลงตรงหน้าคุณยาย คุณยายอย่าร้องไห้เลยค่ะหนูแค่ทำสิ่งที่ใครๆก็ควรทำคุณยายทานให้อุ่นท้องก่อนนะคะแล้วพักผ่อนสักหน่อยเดี๋ยวหนูจะเตรียมที่นอนให้ค่ะคุณยายไม่พูดอะไรอีกเพียงตักโจ๊กทานอย่างเงียบๆไมค์มองคุณยายหัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกเห็นใจและอบอุ่นเธอรู้แล้วว่าการตัดสินใจพาคุณยายกลับบ้านเป็นสิ่งที่ถูกต้องในช่วงขณะนั้นเธอตระหนักได้ว่าบางครั้งการกระทำเล็กๆก็สามารถสร้างความหมายที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของใครบางคนได้และในค่ำคืนนั้นภายใต้แสงไฟสีเหลืองในห้องเล็กๆเรื่องราวระหว่างคนแปลกหน้าสองคนได้เริ่มต้นขึ้นนำไปสู่การเดินทางที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจและสะเทือนอารมณ์ไมค์นั่งเงียบๆในห้องครัวเล็กๆของเธอแสงไฟสีเหลืองอ่อนๆส่องกระทบผนังสร้างบรรยากาศอบอุ่นที่ตรงกันข้ามกับความหนาวเย็นข้างนอก เธอได้จัดเตรียมที่นอนชั่วคราวให้กับคุณยายด้วยผ้าห่ม และหมอนเก่าๆวางไว้ใกล้กับมุมห้อง นั่งเล่นเล็กๆคุณยายทานโจ๊กเสร็จแล้วตอนนี้นั่งพิงเก้าอี้ดวงตาปิดสนิทราวกับจมดิ่งอยู่ในห้วงนิทราหมายมองคุณยายหัวใจของเธอยังคงรู้สึกสับสนอยู่บ้างเธอถามตัวเองว่าเธอใจร้อนเกินไปหรือไม่ที่พาคุณยายกลับมาบ้าน แม้ความเห็นอกเห็นใจจะผลักดันให้เธอลงมือทำแต่ในมุมหนึ่งของจิตใจความกังวลก็ยังคงปรากฏขึ้นคุณยายเป็นใคร ทำไมเธอถึงไม่มีที่ไป มีอะไรที่เธอไม่รู้หรือเปล่าไมไม่ใช่คนขี้ระแวงแต่การอยู่คนเดียว ในเมืองทำให้เธอเข้าใจว่าความระมัดระวังเป็นสิ่ง จำเป็นความคิดเหล่านั้นแล่นผ่านเข้ามาในหัวของไมแต่แล้วเธอก็ถอนหายใจบอกกับตัวเองว่าความเมตตาไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลมากมายนักถ้าเธอสามารถช่วยคุณยายผ่านคืนนี้ไปได้นั่นก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่าแล้วเธอลุกขึ้นยืนรินน้ำอุ่นหนึ่งแก้วแล้วนำไปให้คุณยาย เสียงฝีเท้าที่แผ่วเบาของไมทำให้คุณยายตื่นขึ้นดวงตาที่พร่ามัวเปิดขึ้นมองไมด้วยสายตาที่ขุ่นมัวแต่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งคุณยายตื่นแล้วเหรอคะคุณยายดื่มน้ำหน่อยนะคะไมพูดเสียงของเธอเบาราวกับกลัวว่าจะทำให้คุณยายตกใจคุณยายพยักหน้ายื่นมือที่สั่นเทามารับแก้วน้ำเธอดื่มทีและจิบริมฝีปากที่แห้งแตกขยับเล็กน้อยขอบใจหนูมากนะถ้าไม่ได้หนูยายคงไม่รู้จะผ่านคืนนี้ไปได้อย่างไร ไมนั่งลงบนเก้าอี้ตรงข้ามคุณยายยิ้มอย่างอ่อนโยนคุณยายอย่าเกรงใจเลยค่ะหนูแค่ทำสิ่งที่ทุกคนควรทำแต่คุณยายคะคุณยายไม่มีญาติเลยเหรอคะไม่มีลูกไม่มีคนในครอบครัวเลยเหรอคะ คุณยายเงียบไปความเงียบงันอันยาวนานล่วงเลยไปมีเพียงเสียงเข็มนาฬิกาและเสียงฝนตกนอกหน้าต่างสายตาของคุณยายดูเหมือน จะจมดิ่งอยู่ในสถานที่อันไกลโพ้นราวกับกำลังค้นหาในความทรงจำในที่สุดเธอก็ถอนหายใจเสียงของเธอสั่นเครือ ยายเคยมีครอบครัวแต่ตอนนี้ไม่เหลือใครแล้วลูกชายยายเขาไม่ต้องการยายแล้ว ส่วนสามียายก็เสียไปนานแล้วตั้งแต่สูญเสียทุกอย่างยายก็ใช้ชีวิตเร่ร่อนไปวันๆที่ไหนพอจะซุกหัวนอนได้ก็อาศัยเขาอยู่หมายนิ่ง อึ้งไปคำบอกเล่าสั้นๆของคุณยายเหมือนมีดที่กรีดลงกลางใจเธอไม่อาจจินตนาการได้ถึงความรู้สึกสูญเสียอันใหญ่หลวง เมื่อไม่มีครอบครัวให้พึ่งพิงคุณยายคะแล้วลูกชายของคุณยายทำไมเขาถึงทิ้งคุณยายไปล่ะคะ เป็นไปได้ไหมที่คุณยายจะตามหาเขาอีกครั้ง ไม้ถามพลางหวังลึกๆในใจว่าจะมีความหวังขึ้นมาบ้างสำหรับเรื่องราวอันแสนเศร้านี้คุณยายส่ายหน้าช้าๆไม่หรอกยายไม่โทษเขาหรอกเขามีครอบครัวของเขาชีวิตของเขายายเป็นแค่ภาระยายเข้าใจดียายก็เลยออกมาเองให้เขาได้อยู่สบายดีกว่าต้องมาคอยกังวลเรื่องยายไม้ได้ฟังแล้วแทบไม่อยากเชื่อ เธอไม่เข้าใจเลยว่าทำไมแม่คนหนึ่งคนที่เสียสละทั้งชีวิตเพื่อลูก กลับต้องมาอยู่ในสภาพโดดเดี่ยวเช่นนี้แต่คุณยายเป็นแม่ของเขานะคะ เขาจะปล่อยให้คุณยายต้องใช้ชีวิตแบบนี้ได้ยังไงคุณยายเพียงยิ้มเศร้าๆบางครั้งลูกทุกคนก็ไม่ได้เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ แต่ยายไม่โทษใครหรอกขอแค่ให้พวกเขาได้อยู่กันอย่างสงบสุขก็พอแล้ว ไมไม่ได้พูดอะไรต่อเธอไม่รู้จะพูดอะไรเพื่อปลอบโยนความเจ็บปวดที่ฝังลึกในใจของหญิงชราตรงหน้าแทนที่จะพูด เธอจึงลุกขึ้นและดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมให้คุณยาย เอาเถอะค่ะคุณยายพักผ่อนก่อนดีกว่าเรื่องอื่นค่อยว่ากันวันพรุ่งนี้คืนนั้นไมนอนพลิกตัวไปมาข่มตาหลับไม่ลงภาพของคุณยายที่ขดตัวอยู่ใต้สะพานและเรื่องราวอันแสนเศร้าของเธอยังคงวงเวียนอยู่ในหัวเธอไม่อาจหยุดคิดถึงคำถามที่เธอยังไม่กล้าถามตรงๆคุณยายไม่มีใครให้พึ่งพิงจริงๆหรือ ถ้าลูกชายของเธอทอดทิ้งเธอจริงๆเขาเป็นคนแบบไหนกันและไมค์จะสามารถทำอะไรเพื่อช่วยเหลือคุณยายได้มากกว่าการให้ที่พักพิงชั่วคราวเช้าวันต่อมาเมื่อแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาไมค์ตื่นขึ้นและเดินลงมาที่ห้องนั่งเล่นคุณยายตื่นแต่เช้ากำลังนั่งพับผ้าห่มที่ไมค์เตรียมไว้ให้เมื่อคืนอย่างประณีตเมื่อเห็นไมค์คุณยายก็ยิ้มให้แววตาฉายแววเกรงใจเล็กน้อยหนูตื่นแล้วเหรอ ยายไม่อยากรบกวนก็เลยตื่นเช้ามาเก็บบ้านช่องหนูจะได้สะดวกมายิ้มเดินเข้าไปใกล้ๆคุณยายไม่รบกวนหรอกค่ะคุณยายทำตัวตามสบายเลยนะคะคิดซะว่าที่นี่เป็นบ้านของคุณยายคุณยายทานอะไรหรือยังคะคุณยายส่ายหน้าช้าๆยายไม่หิวแค่ขอน้ำสักหน่อยก็พอมายไม่เห็นด้วย เธอลุกขึ้นไปเตรียมอาหารเช้าง่ายๆอย่างรวดเร็ว แล้วยกออกมาวางบนโต๊ะคุณยายต้องทานให้อิ่มจะได้มีแรงนะคะตั้งแต่วันนี้คุณยายอยู่ที่นี่กับหนู ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นคำพูดนั้น ทำให้คุณยายประหลาดใจดวงตาของเธอรื้นน้ำตาขึ้นมา ราวกับไม่อยากเชื่อว่าหญิงสาวแปลกหน้าจะเปิดใจและยอมรับเธอเช่นนี้แต่เธอก็ยังลังเลกลัวว่าตัวเองจะกลายเป็นภาระให้กับมายแต่ยายอยู่ที่นี่ตลอดไปไม่ได้หรอก ยายไม่อยากรบกวนหนูมายิ้มแววตาแน่วแน่คุณยายไม่รบกวนหนูหรอกค่ะหนูอยู่คนเดียวก็เหงามีคุณยายอยู่ด้วยหนูรู้สึกอบอุ่นขึ้นเยอะเลยอีกอย่าง คุณยายคิดซะว่าที่นี่เป็นบ้านของคุณยายนะคะคำพูดนั้นทำให้หัวใจของคุณยายอ่อนลง เธอพยักหน้าช้าๆและเป็นครั้งแรกที่รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่ร่วงโรยตามวัยของเธอ ไมค์เห็นแล้วก็รู้สึกอบอุ่นใจไปด้วยนับจากวันนั้นคุณยายก็อาศัยอยู่กับไมค์ ช่วงแรกๆทั้งสองคนยังรู้สึกอึดอัดอยู่บ้าง แต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเธอก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นราวกับคนสองรุ่นในครอบครัวเดียวกัน คุณยายแม้จะอายุมากแล้วแต่ก็พยายามช่วยเหลือไมค์ในงานบ้านเล็กๆน้อยๆเธอมักจะปัดกวาดเช็ดถูบ้านเตรียมน้ำชาร้อนๆไว้ให้ไมค์ดื่มเมื่อเธอกลับจากที่ทำงานเธอดูแลต้นไม้เล็กๆหน้าบ้านอย่างเอาใจใส่ ทำให้บ้านหลังเล็กของไมค์ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นไมค์เองก็เริ่มคุ้นเคยกับการมีอยู่ของคุณยายเธอไม่รู้สึกว่าบ้านของเธอว่างเปล่าเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปในตอนเย็นเธอและคุณยายจะนั่งคุยกัน เล่าเรื่องราวชีวิตของกันและกันให้ฟังไมค์ได้เรียนรู้ว่าแม้ชีวิตของคุณยายจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่เธอก็ยังคงไว้ซึ่งความอดทนและหัวใจที่อบอุ่นอย่างไรก็ตามมายังคงไม่ลืมภาพถุงผ้าเก่าๆที่คุณยายพกติดตัวมาตั้งแต่วันแรกในครั้งหนึ่งโดยบังเอิญมายพบว่าในถุงนั้นมีรูปถ่ายเก่าๆใบหนึ่งซึ่งสีซีดจางไปตามกาลเวลาในภาพเป็นครอบครัวหนึ่งผู้หญิงสาวคนหนึ่งในชุดอ่าวใหญ่ยืนอยู่ข้างผู้ชายท่าทางเคร่งขรึม และเด็กผู้ชายอายุประมาณ10 ขวบมาหยิบรูปถ่ายขึ้นมาหัวใจของเธอรู้สึกบีบรัดนี่ต้องเป็นครอบครัวของคุณยายอย่างแน่นอนแต่ทำไมพวกเขาถึงได้ห่างเหินกันเช่นนี้ในตอนนี้เธอไม่ได้ถามออกไปในทันทีเพียงเก็บรูปถ่ายนั้นไว้อย่างเงียบๆในใจบังเกิดความมุ่งมั่นเธอจะต้องรู้เรื่องราวของคุณยายให้มากขึ้นการใช้ชีวิตของมายและคุณยายค่อยๆกลายเป็นเรื่องปกติราวกับว่าพวกเขาอยู่ด้วยกันมานาน บ้านหลังเล็กที่เงียบสงบของไมค์ตอนนี้กลับมีชีวิตชีวามากขึ้นไม่ใช่แค่เสียงพูดคุยแต่ยังรวมถึงการมีอยู่ของอีกคนหนึ่งทุกเช้าเมื่อไมค์เตรียมตัวไปทำงานคุณยายจะตื่นแต่เช้าเพื่อกวาดลานบ้านหรือต้มน้ำร้อนให้เธอแม้ว่ามือที่ผอมบางของคุณยายจะไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนแต่ทุกสิ่งที่เธอทำนั้นเป็นระเบียบเรียบร้อยทำให้ไมค์รู้สึกว่าบ้านของเธอมีชีวิตชีวามากขึ้น เช้าวันหนึ่งเหมือนเช่นทุกวันขณะที่ไมค์กำลังเตรียมอาหารเช้าคุณยายก็เดินเข้ามาในครัวมือถือผ้าขี้ริ้วปิดเปียกสายตามองไมค์อย่างเอื้ออาทรหนูไปทำงานทั้งวันกลับมาตอนเย็นคงเหนื่อยให้ยายช่วยหนูทำงานบ้างนะอย่าเกรงใจไปเลยมายิ้มวางชามโจ๊กร้อนๆลงบนโต๊ะคุณยายพักผ่อนเถอะค่ะหนูทำได้คุณยายไม่ต้องลำบากแล้วคุณยายส่ายหน้าช้าๆดวงตาเป็นประกายความเอ็นดูอยู่ที่นี่กับหนูยายรู้สึกสบายใจมาก ทำอะไรช่วยหนูได้ยายก็มีความสุขคำพูดของคุณยายทำให้ไมค์ซาบซึ้ง เธอตระหนักได้ว่าแม้วัยชราจะทำให้ฝีเท้าเชื่องช้าและมือสั่นเท้าแต่คุณยายก็ยังคงมีความเข้มแข็งและความกตัญญูอย่างลึกซึ้งอยู่ในตัว ความยากลำบากในชีวิตไม่ได้ทำให้คุณยายขมขื่น แต่กลับทำให้เธอเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆมากขึ้น ในตอนเย็นเมื่อไมค์กลับมาหลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันเธอมักจะเห็นคุณยาย นั่งอยู่ที่โต๊ะเล็กๆในห้องนั่งเล่น มือถือเข็มและได้คุณยายซ่อมแซมเสื้อผ้าเก่าๆของไมค์ฝีเข็มประณีต และเรียบร้อยจนไมค์ต้องอุทานออกมาคุณยายเย็บผ้าเก่งจังค่ะใครสอนคุณยายเย็บผ้าเหรอคะคุณยายยิ้มอย่างอ่อนโยนสมัยสาวๆยายเคยทำงานเป็นช่างปักผ้าที่โรงงานเล็กๆก็ได้มือคู่นี้แหละที่เลี้ยงลูกชายจนเติบใหญ่ ไมค์ถามด้วยความอยากรู้งั้นเมื่อก่อนคุณยายทำงานเป็นช่างปักผ้าเหรอคะ ตอนนั้นคุณยายคงปักผ้าสวยมากเลยใช่ไหมคะคุณยายชะงักไปแววตาเศร้าลงในทันใดใช่แล้วตอนนั้นยายปักผ้าเยอะมากทั้งผ้าเช็ดหน้าเสื้อผ้าแต่ตอนนี้ไม่มีใครเก็บมันไว้อีกแล้ว ไม่สังเกตเห็นความเศร้าในน้ำเสียงของคุณยายแต่เธอไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติมเธอเข้าใจว่ามีความเจ็บปวดบางอย่างที่คนเราไม่อาจพูดออกมาได้ง่ายๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันเป็นบาดแผลจากอดีตวันหนึ่งขณะที่กำลังทำความสะอาดบ้าน ไม้บังเอิญเห็นถุงผ้าเก่าๆที่คุณยายพกติดตัวมาตั้งแต่วันแรกครั้งก่อนเธอพบรูปถ่ายครอบครัวในนั้นแต่ครั้งนี้เมื่อพลิกดูเธอพบสิ่งอื่นอีกกล่องไม้เล็กๆที่ถูกมัดไว้อย่างแน่นหนาด้วยเชือกที่เก่าคาร่ำคร่าไม้รู้สึกสงสัยแต่เธอไม่กล้าเปิดมันโดยพลการเธอจึงนำกล่องนั้นออกมาวางไว้บนโต๊ะตรงหน้าคุณยายคุณยายคะนี่อะไรเหรอคะ หนูเห็นมันอยู่ในถุงของคุณยายคุณยายมองไปที่กล่องแววตาประหลาดใจเล็กน้อย แต่แล้วเธอก็ยิ้มออกมามือลูบไล้ไปบนผิวไม้ที่เก่าแล้วนี่เป็นของที่ระลึกของยาย ข้างในเป็นของไม่กี่อย่างที่ยายยังเก็บไว้แม้ว่าชีวิตจะเปลี่ยนไป ไม้ถามด้วยความอยากรู้ มีอะไรบ้างเหรอคะคุณยายถ้าคุณยายไม่รังเกียจเล่าให้หนูฟังได้ไหมคะคุณยายครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ค่อยๆแกะเชือกออกเปิดกล่องไม้นั้นออกภายในมีแหวนเก่าๆเล่มหนึ่งสมุดบันทึกเล่มเล็กๆและรูปถ่ายขาวดำอีก 2-3 ใบ คุณยายหยิบแหวนขึ้นมาดวงตาเหมือนจะจมดิ่งลงไปในความทรงจำอันแสนไกลแหวนวงนี้เป็นของสามียายเขาเสียไปตอนที่ลูกชายยายอายุได้แค่10 ขวบตั้งแต่วันนั้นยายก็ต้องแบกรับทุกอย่างทำงานทุกอย่างเพื่อเลี้ยงดูลูกเธอชี้ไปที่รูปถ่ายของผู้ชายคนหนึ่งและเด็กผู้ชายนี่คือสามียายและลูกชายยาย ตอนนั้นพวกเขาคือทั้งโลกของยาย แต่เมื่อสามีจากไปยายก็เหลือแค่ลูกยายทำทุกอย่างเพื่อให้เขาได้เรียนหนังสือ มีชีวิตที่ดีกว่าไมค์มองไปที่รูปถ่ายหัวใจของเธอรู้สึกเจ็บปวดแล้วลูกชายของคุณยายล่ะคะทำไมเขาถึงไม่ตามหาคุณยายคุณยายวางแหวนลงเสียงของเธอเศร้าลงเขามีครอบครัวของเขาแล้วชีวิตของเขายายไม่โทษเขาหรอกยายแค่เสียดายที่เขาจำไม่ได้แล้วว่ายายเสียสละอะไรไปบ้างเพื่อเขาไมค์ไม่อาจเก็บกลั้นความรู้สึกของเธอได้ แต่คุณยายเป็นแม่ของเขานะคะ เขาจะลืมสิ่งที่คุณยายทำให้เขาได้ยังไงคุณยายถอนหายใจช้าๆดวงตาที่ขุ่นมัวมองออกไปนอกหน้าต่างบางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจลืมชีวิตที่วุ่นวายความกังวลคนเราอาจลืมสิ่งที่เคยมีค่าไปได้ไม่รู้สึกหนักอึ้งในอกเธอไม่เข้าใจว่าคนเป็นลูกจะปล่อยให้แม่ของตัวเองอยู่อย่างโดดเดี่ยวเช่นนี้ได้อย่างไร เธอตัดสินใจว่าเธอจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยคุณยายคืนหนึ่งเมื่อคุณยายนอนหลับแล้วไมค์แอบเอารูปถ่ายครอบครัวนั้นไปที่บ้านของเพื่อนสนิทที่ทำงานด้านสื่อสารมวลชน เธอขอให้เพื่อนช่วยตรวจสอบดูว่ามีวิธีใดที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับลูกชายของคุณยายได้บ้างเพื่อนของเธอแม้จะประหลาดใจอยู่บ้างแต่ก็ตกลงที่จะช่วยเหลือ 2-3 วันต่อมาเพื่อนของไมค์โทรมาน้ำเสียงตื่นเต้นไมค์ฉันเจอแล้วผู้ชายในรูปคือคุณหัง ปัจจุบันเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทก่อสร้างใหญ่ในฮานอย แต่ที่แปลกคือฉันไม่พบข้อมูลใดๆเกี่ยวกับแม่ของเขาเลยไมค์รู้สึกทั้งดีใจและกังวลนายแน่ใจเหรอ ฉันกลัวว่าจะจำคนผิดแน่นอนฉันตรวจสอบรูปถ่ายข้อมูลทุกอย่างตรงกันแต่ถ้าเธอต้องการความชัดเจนเธอควรไปพบเขาโดยตรงไมค์ครุ่นคิดเธอไม่อยากทำอะไรที่ทำให้คุณยายเสียใจไปมากกว่านี้แต่เธอก็ไม่อาจปล่อยให้คุณยายใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวต่อไป หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเธอตัดสินใจเขียนจดหมายสั้นๆเล่าถึงสถานการณ์ของคุณยายแล้วส่งไปยังบริษัทของคุณหวังว่าเขาจะอ่านและตอบกลับไมค์ไม่กล้าบอกคุณยายเรื่องนี้ เธอเกรงว่าถ้าคุณยายรู้เข้าคุณยายจะปฏิเสธแต่ในใจของเธอ ความหวังเล็กๆยังคงคุกรุ่นอยู่หวังว่าเรื่องราวของคุณยายจะมีบทสรุปที่อบอุ่นกว่านี้1 สัปดาห์หลังจากที่ไมค์ส่งจดหมายไปที่บริษัทของคุณฮังเธอเริ่มรู้สึกกระวนกระวายใจเพราะไม่ได้รับคำตอบเวลาดูเหมือนจะยืดยาวออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดไมค์ทั้งกังวลและตื่นเต้นไม่รู้ว่าลูกชายในรูปถ่ายจะได้อ่านจดหมายหรือไม่ ในใจของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ขัดแย้งกันด้านหนึ่ง เธอหวังว่าคุณฮังจะตามหาแม่ของเขาอีกด้านหนึ่งเธอก็กลัวว่าถ้าคุณยายรู้เรื่องที่เธอแอบติดต่อกับลูกชายคุณยายจะเสียใจและโกรธบ่ายวันหนึ่งขณะที่ไมค์กำลังกลับบ้านหลังจากเลิกงานเธอได้รับโทรศัพท์จากหมายเลขที่ไม่คุ้นเคยปลายสายเป็นเสียงทุ้มต่ำแต่เต็มไปด้วยความระมัดระวังสวัสดีครับผมชื่อฮัง ผมได้รับจดหมายของคุณ คุณช่วยเล่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้หญิงที่คุณพูดถึงในจดหมายได้ไหมครับ มาหยุดเดินรู้สึกหัวใจเต้นแรงเธอพยายามควบคุมสติเสียงพูดชัดเจนค่ะหนูคิดว่านั่นคือแม่ของลุงนะคะคุณยายเล่าให้หนูฟังว่าท่านเคยมีลูกชายชื่อฮังหนูก็เจอกับรูปถ่ายของครอบครัวในถุงของคุณยายคุณยายตอนนี้อยู่กับหนูแต่สภาพของคุณยายลำบากมาก หนูคิดว่าลุงควรไปพบคุณยายนะคะ ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นเสียงของคุณฮังก็ดังขึ้นค่อนข้างตะกุกตะกักผมไม่แน่ใจว่านั่นใช่แม่ของผมหรือเปล่า แต่ถ้าใช่จริงๆเราไม่ได้ติดต่อกันนานมากแล้วครับมายได้ยินความลังเลในน้ำเสียงของคุณฮังเธอพยายามข่มความโกรธไว้แต่ก็ไม่อาจซ่อนความรู้สึกตำหนิไว้ในคำพูดได้ ถ้าเป็นแม่ของลุงจริงๆคุณยายต้องใช้ชีวิตร่อนเร่มานานมาก หนูไม่รู้ว่าทำไมสองคนถึงห่างเหินกัน แต่หนูเชื่อว่าคุณยายยังคงอยากพบหน้าลุงมากคุณฮังเงียบไปนานราวกับกำลังคิดอะไรบางอย่าง ในที่สุดเขาก็พูดขึ้นคุณช่วยบอกที่อยู่ผมได้ไหมครับผมจะจัดเวลาไปพบคุณยายไมถอนหายใจอย่างโล่งอก ความรู้สึกมีความหวังกลับมาอีกครั้ง เธอส่งที่อยู่ของเธอให้กับคุณฮัง จากนั้นก็วางสายหัวใจของเธอทั้งดีใจและกังวล การพบกันครั้งนี้จะเกิดขึ้นอย่างไร คุณยายจะอยากพบหน้าลูกชายของเธอหรือไม่ วันรุ่งขึ้นไมายตื่นเช้ากว่าปกติจัดเก็บบ้าน และเตรียมทุกอย่างให้พร้อมเธอไม่ได้บอกคุณยายเรื่องการนัดพบเพียงแต่บอกว่าวันนี้จะมีเพื่อนมาเยี่ยมคุณยายไม่ได้สงสัยอะไรยังคงนั่งอายุริมหน้าต่างดูแลต้นไม้เล็กๆเหมือนเช่นทุกวันประมาณ 10 โมงเช้าเสียงกริ่งประตูดังขึ้นไมายเดินออกไปเปิดประตูหัวใจเต้นเร็วชายวัยกลางคนยืนอยู่ตรงหน้าเธออายุประมาณ40 กว่าๆรูปร่างสูงใหญ่ใบหน้าค่อนข้างเคร่งขรึมดวงตาของเขาฉายแววกังวลเล็กน้อยเมื่อมองมายังไมายสวัสดีครับผมฮันนี่คือบ้านคุณไมายใช่ไหมครับเขาพูดเสียงทุ้มต่ำแต่สุภาพไมายพยักหน้า ค่ะเชิญลุงเข้ามาเลยยอค่ะคุณยายอยู่ในห้องนั่งเล่นคุณฮังเดินเข้ามาสายตากวาดมองไปรอบๆบ้าน หลังเล็กที่จัดไว้อย่างเป็นระเบียบเมื่อเดินมาถึงห้องนั่งเล่นสายตาของเขาก็หยุดอยู่ที่ร่างผอมบางที่นั่งหันหลังอยู่ คุณยายยังไม่ทันสังเกตเห็นการมาถึงของเขามัวแต่ลูบไล้ใบของต้นไม้ตรงหน้าอย่างเบามือไม้เอ่ยขึ้นอย่างแผ่วเบา คุณยายคะมีแขกมาเยี่ยมคุณยายค่ะ คุณยายหันกลับมาดวงตาที่ขุ่นมัวมองไปทางหมายแล้วหันไปมองชายที่ยืนอยู่ข้างๆเธอในวินาทีแรกคุณยายไม่มีปฏิกิริยาใดๆแต่หลังจากนั้นไม่นานดวงตาของเธอก็เบิกกว้างมือสั่นเล็กน้อยฮังนั่นลูกใช่ไหมคุณฮังยืนนิ่งไม่รู้จะทำอย่างไร เมื่อเห็นแม่ผู้แก่ชราอยู่ตรงหน้าใบหน้าที่ซูบผอมรูปร่างที่ทรุดโทรมเขาก็รู้สึกผิดอย่างท่วมท้นเขาก้มศีรษะลงเสียงสั่นเครือผมเองครับแม่คุณยายร้องไห้โฮน้ำตาไหลอาบแก้มที่เหี่ยวย่นเธอค่ะออยออยลุกขึ้นเดินโซเซไปหาคุณฮังลูกมาแล้วยายนึกว่ายายจะไม่ได้เจอลูกอีกแล้วคุณฮังไม่อาจกลั้นความรู้สึกเอาไว้ได้เขาก้าวเข้าไปสวมกอดคุณยายอย่างแผ่วเบาผมขอโทษครับแม่ผมผิดไปแล้ว ผมปล่อยให้แม่ต้องลำบาก ภาพนั้นทำให้ไมค์กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เธอยืนนิ่งอยู่ข้างๆอย่างเงียบๆปล่อยให้สองแม่ลูกได้ใช้เวลาพูดคุยกัน ในช่วงขณะนั้นทุกระยะห่างทุกความเข้าใจผิดดูเหมือนจะมาลายหายไปสิ้นเหลือเพียงสายใยรักของแม่กับลูกสายสัมพันธ์อันศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีสิ่งใดมาทดแทนได้หลังจากการพบกันที่เต็มไปด้วยอารมณ์คุณทั้งอยู่พูดคุยกับคุณยายตลอดช่วงเช้าผ่านเรื่องราวของคุณยาย เขาเพิ่งเข้าใจว่าแม่ของเขาต้องเผชิญกับอะไรบ้างในช่วงหลายปีที่โดดเดี่ยวเขาตระหนักว่าตัวเองมัวแต่ยุ่งกับชีวิตส่วนตัวมากเกินไปจนปล่อยให้แม่อยู่ในความเงียบเหงาและขัดสนในตอนท้ายคุณหันมาทางไมค์ดวงตาเปี่ยมไปด้วยความซาบซึ้งคุณไมค์ผมไม่รู้จะขอบคุณคุณอย่างไรให้เพียงพอถ้าไม่ได้คุณผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้พบกับแม่อีกครั้ง ไมค์ยิ้มเสียงของเธออ่อนโยนหนูแค่ทำสิ่งที่ต้องทำเท่านั้น หนูคิดว่าใครๆก็คงทำเช่นเดียวกันถ้าอยู่ในสถานการณ์นี้ หนูหวังว่าคุณยายจะมีความสุขคุณหังพยักหน้าช้าๆผมอยากพาแม่ไปอยู่กับครอบครัวของผม แต่ถ้าแม่ตกลงผมหวังว่าคุณไมค์จะแวะไปเยี่ยมบ้าง ผมคิดว่าแม่คงคิดถึงคุณมาก ไมค์มองไปที่คุณยายหนูแค่อยากให้คุณยายมีความสุขถ้าคุณยายมีความสุขที่ได้อยู่กับครอบครัวหนูก็มีความสุขค่ะ คุณยายยิ้มดวงตาเป็นประกายความสุขที่เธอไม่ได้รู้สึกมานานยายจะกลับไปอยู่กับลูกชายของยาย แต่ยายก็จะไม่ลืมหนูนะไมค์หนูให้ที่พึ่งพิงกับยายในยามที่ยายไม่เหลืออะไร หนูเป็นเหมือนลูกสาวของยายบ่ายวันนั้นคุณทั้งพาคุณยายกลับบ้านก่อนจากไปคุณยายจับมือไมค์ไว้แน่นราวกับไม่อยากจากไปไมค์ขอบคุณหนูสำหรับทุกอย่างถ้าไม่ได้หนูยายคงไม่มีวันนี้ ไมค์มองคุณยายหัวใจของเธอเอ่อล้นไปด้วยความสุขคุณยายใช้ชีวิตให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะหนูจะคิดถึงคุณยายเสมอเมื่อรถของคุณทั้งเคลื่อนตัวออกไปไมค์ยืนนิ่งอยู่หน้าประตูความรู้สึกก่อทั้งเศร้าและโล่งใจเธอรู้ว่า ในที่สุดคุณยายก็ได้กลับคืนสู่ครอบครัวและนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแม้ว่าเรื่องราวของคุณยายจะเศร้าเพียงใดแต่มันก็จบลงด้วยบทสรุปที่อบอุ่นและมีความหมายหลังจากที่คุณยายจากไปกับคุณหัง ชีวิตของไมค์ก็กลับคืนสู่ความเงียบสงบบ้าน หลังเล็กในตอนนี้ดูเหมือนจะว่างเปล่ามากขึ้นขาดภาพของคุณยายที่ตื่นแต่เช้ามากวาดลานบ้านหรือนั่งอยู่กับต้นไม้เล็กๆในตอนเย็นแม้จะรู้ว่าการที่คุณยายได้กลับไปอยู่กับลูกชายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่ไมค์ก็ยังอดคิดถึงไม่ได้คุณยายไม่ได้เป็นเพียงคนแปลกหน้าที่ไมค์เคยช่วยเหลือแต่ยังเป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัวคนที่นำความอบอุ่นมาสู่บ้านหลังเล็กของเธอหลายวันต่อมา ไมค์มักจะถามตัวเองว่าคุณยายมีความสุขอย่างที่หวังไว้หรือไม่คุณทั้งสัญญาว่าจะดูแลคุณยายอย่างดีแต่ไมค์ก็อดกังวลไม่ได้ทุกครั้งที่มองไปยังมุมบ้านที่คุณยายเคยนั่งไมค์จะนึกถึงดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยยอความสุขของคุณยายเมื่อได้พบกับลูกชายอีกครั้งและเธอภาวนาในใจให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีบ่ายวันหยุดสุดสัปดาห์วันหนึ่งขณะที่ไมค์กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นอกบ้านเธอก็ได้ยินเสียงกริ่งประตูดังขึ้น เธอรีบล้างมือที่เปียกน้ำเดินออกไปเปิดประตูและประหลาดใจเมื่อเห็นหญิงวัยกลางคนแต่งกายเรียบร้อยยืนอยู่ตรงหน้าเธอผู้หญิงคนนั้นยิ้มทักทายอย่างสุภาพสวัสดีค่ะคุณไมค์ดิฉันชื่อเตสเตเป็นลูกสะใภ้ของคุณยายค่ะ ไมค์รู้สึกสับสนเล็กน้อยแต่ก็รีบเชิญคุณเตสเตเข้ามาในบ้านเมื่อทั้งสองนั่งลงคุณเตสเตก็เริ่มเล่าคุณไมค์คะแม่สามีของดิฉันเล่าเรื่องของคุณให้ฟังมากมาย ครอบครัวของเรารู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณของคุณจริงๆที่เมตตาอุ้มชูแม่ไว้ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดมายิ้มอย่างขัดเขินตอบกลับอย่างถ่อมตน หนูแค่ทำสิ่งที่ควรทำเท่านั้นโชคดีที่คุณยายได้พบกับครอบครัวอีกครั้งและคุณทั้งก็พาคุณยายกลับไปแล้วคุณเตสเตมองหมายแววตาเป็นประกายความจริงใจจริงๆแล้ววันนี้ที่ดิฉันมาที่นี่ไม่ใช่แค่เพื่อขอบคุณคุณเท่านั้น ดิฉันยังอยากจะแจ้งให้คุณทราบว่าแม่สามีของดิฉันแข็งแรงดีแต่ท่านพูดถึงคุณทุกวันท่านบอกว่าถ้าไม่ได้คุณบางทีท่านอาจจะไม่มีโอกาสได้พบกับพวกเราอีกเมื่อได้ยินเช่นนั้นหมายก็รู้สึกอบอุ่นใจแต่คุณเตสเตยังไม่หยุดอยู่แค่นั้น เธอหยิบซองจดหมายเล็กๆออกมาวางไว้บนโต๊ะตรงหน้าหมายนี่เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากครอบครัวของเราแม่สามีของดิฉันอยากให้คุณรับไว้เป็นคำขอบคุณอย่างสุดซึ้งค่ะหมายมองไปที่ซองจดหมาย แล้วส่ายหน้าหนูรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะการช่วยเหลือคุณยายเป็นสิ่งที่หนูควรทำไม่ใช่เพราะต้องการสิ่งตอบแทนแค่รู้ว่าคุณยายมีความสุขก็เพียงพอแล้วคุณเตสเตจับมือหมายไว้แววตาแน่วแน่คุณหมายครับพวกเราเข้าใจในน้ำใจของคุณแต่ที่จริงนี่ไม่ใช่แค่ของขวัญ มันคือการแสดงออกที่ทำให้แม่สามีของดิฉันสบายใจ ท่านอยากให้คุณรู้ว่าความเมตตาของคุณได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน ไมลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ในที่สุดก็รับซองจดหมายนั้นไว้ ในใจรู้สึกตื้นตันหลังจากที่คุณเตสเตกลับไปแล้วเธอเปิดซองจดหมายออกและต้องตกใจเมื่อพบว่าข้างในเป็นสมุดบัญชีเงินฝากในชื่อของเธอพอร้อมกับจำนวนเงินที่ไม่น้อยเลยแนบมาพร้อมกับจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของคุณยายตัวหนังสือสั่นเทาแต่เต็มไปด้วยอารมณ์หมายลูกรักขอบคุณหนูที่เป็นเหมือนนางฟ้าในชีวิตของยาย หนูให้บ้านพักพิงกับยายในยามที่ยายไม่เหลืออะไร และพายายกลับคืนสู่ครอบครัวเงินจำนวนนี้เป็นของขวัญเล็กๆที่ยายอยากมอบให้หนูเพื่อที่หนูจะได้ทำสิ่งดีๆในชีวิตต่อไปยายหวังว่าหนูจะมีความสุขตลอดไปเพราะหนูคู่ควรกับสิ่งนั้นรักจากยายของหนูเมื่ออ่านจดหมายจบมายก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เธอไม่คาดคิดว่าการกระทำดีๆเล็กๆของเธอจะได้รับการตอบแทนด้วยน้ำใจที่ลึกซึ้งเช่นนี้แต่สิ่งที่ทำให้มายซาบซึ้งยิ่งกว่าของขวัญคือความรักที่คุณยายมีต่อเธอ มันเป็นความรักที่จริงใจไม่ต่างจากความรักของยายที่มีต่อหลานเวลาผ่านไปมายยังคงติดต่อกับครอบครัวของคุณยายอยู่เสมอเธอมักจะไปเยี่ยมคุณยายในช่วงสุดสัปดาห์นำของขวัญเล็กๆน้อยๆเช่นขนมหรือหนังสือพิมพ์ติดมือไปด้วยทุกครั้งที่ได้พบกันคุณยายจะโอบกอดมายดวงตาเป็นประกายความสุขมายสังเกตเห็นว่าคุณยายได้พบกับความสุขที่แท้จริงเมื่ออยู่กับลูกหลานและนั่นทำให้เธอรู้สึกสบายใจมากกว่าที่เคยวันหนึ่ง ขณะที่มายไปเยี่ยมคุณยายก็ดึงเธอให้นั่งลงข้างๆอย่างกระทันหันสองมือจับมือเธอไว้แน่น มายยายมีความปรารถนาอย่างหนึ่งหนูจะช่วยยายได้ไหม มายประหลาดใจแต่ก็ยังคงพยักหน้าได้ค่ะคุณยายบอกมาเลยค่ะ หนูจะทำท่าอยู่ในความสามารถของหนูคุณยายยิ้มแววตาอ่อนโยนยายอยากให้หนูคิดว่ายายเป็นเหมือนคนในครอบครัวยายรู้ว่าหนูอยู่คนเดียวยายเลยอยากให้หนูจำไว้ว่าที่นี่หนูยังมีครอบครัวให้พึ่งพิงเสมอนะ คำพูดนั้นทำให้ไมค์กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เธอก้มหน้าลงเสียงสั่นเครือคุณยายคะหนูก็คิดว่าคุณยายเป็นคนในครอบครัวของหนูเสมอขอบคุณคุณยายที่คิดถึงหนูมากขนาดนี้ชีวิตดำเนินต่อไปแต่นับจากนั้นไมค์ก็ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไปเธอตระหนักว่าการกระทำเล็กๆของเธอไม่เพียงแต่นำความสุขมาสู่ผู้อื่นแต่ยังทำให้เธอได้มีครอบครัวเพิ่มขึ้นอีกด้วย ไม่ว่าชีวิตจะยากลำบากเพียงใดมายจะจดจำคำสอนของคุณยายเสมอความเมตตาไม่เคยไร้ประโยชน์และจากเรื่องราวของเธอมายเข้าใจว่าบางครั้งเพียงแค่เปิดใจให้กับคนแปลกหน้าเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตของคนคนนั้นและชีวิตของตัวเราเองก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นด้วย